คนไทยไม่ต้องกลัวหรอกนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยเราเจอคนไทยด้วยกันเนี่ยทำคลิปแซะคนไทยในปอยเปตอะไรแบบเนี้ยที่นั่งอยู่หน้าร้านตัดผมเนี่ย ดิฉันอยากจะบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการจริงๆในปอยเปตค่อนข้างที่จะเป็นขาใหญ่ เพราะว่าในปอยเปตนี่ที่แพง มันก็จะมีนะคะ คนเขมร คนเขมรรวยๆเลยเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการ และเจ้าของกิจการรวยเลยนะ รวยเลยรวยจริงๆ ก็จะมีไม่กี่คนหรอก แล้วที่เหลือในร้านก็เป็นลูกจ้าง แล้วก็มีเจ้าของกิจการเป็นจีน เป็นอินโด เป็นอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ ที่ไปเปิดกิจการ แต่พวกล้นๆสักแล้วมานั่งปากแจ๋วปากดีส่วนมากจะเป็นลูกจ้างค่ะ ส่วนมากจะเป็นลูกจ้าง ที่บอกโอ๊ยเปิดร้านตัดผมอะไรแบบเนี้ย ส่วนมากจะเป็นลูกจ้างค่ะ แล้วที่ยังไม่กลับไทยเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ บางคนก็ติดการพนัน เล่นการพนันหมด แล้ว แล้วคนที่อยู่ในปอยเปตมันก็ต้องเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งสแกมเมอร์ มาตัดผม เอาที่สักทั้งตัวเนี่ยบางทีเนี่ย กลับไม่ได้เพราะว่าเมาแอดแออยู่แถวนั้น เออ เมาแอดแอ พูดจาล้นๆ พูดจาแบบไม่รู้เรื่องแล้วอะ เมาแอแอ เม็ดผงอะไรเงี้ยอยู่ที่ปอยเปตเยอะ ไม่กลัวหรอกค่ะ ไม่กลัวตุยหรอก แต่กลัวไม่ได้อัพ นึกออกไหมคะ กลัวไม่ได้อัพ ที่เขาไปทำลายฐานที่ตั้งทางทหารเนี่ย คือเขตปอยเปตเหมือนกัน แต่เลยออกไปจากวงเวียน ถนนหมายเลขห้า ซึ่งถนนเส้นนี้จะมี เอ่อ เกี่ยวกับหน่วยงานราชการฐานทหาร คือคนไทยในปอยเปตอะ จะต้องตระหนักนะคะว่า ถ้าเป็นคนรวยๆจริงๆอะ เขาไม่อยู่แล้ว รวยจริงๆ เจ้าของกิจการจริงๆอะ เขาไม่เสี่ยงอยู่หรอกค่ะ พวกที่เสี่ยงอยู่เนี่ย คือลูกจ้าง ลูกน้อง แล้วทำเป็นโว อุ๊ย เปิดร้านตัดผม หรือบางทีก็ของคนจีน เปิดไว้เครือข่ายเดียวกับแก๊งสแกมเมอร์นั่นแหละค่ะ เพราะว่าการเปิดร้านในปอยเปตนี่ร้านนี่ค่อนข้างแพงนะคะ ตัดผมก็ต้องแพง หรือบางทีเนี่ย เป็นร้านของคนเขมรไฮโซเขมร จริง คนไทยเนี่ยบางทีเนี่ยไปเป็นลูกจ้างไฮโซเขมรนะคะ เจ้าของเป็นเขมรก็จ้างคนไทยนี่แหละ ไปเป็นลูกจ้าง หรือเจ้าของเป็นจีนอย่างเงี้ย หรือคนไทยที่เป็นเจ้าของจริงๆ แต่เขาไม่มีใครอยู่ในปอยเปตหรอกค่ะ คือในปอยเปตเนี่ย จะเป็นคนที่มาเปิดร้านได้จริงๆอ่ะ ต้องรวยต้องมีฐานะนะคะ ถ้าสภาพล้นๆเกินๆ ขาดขาดแล้วโชว์หน้าโชว์ตา เอ้ย เป็นเจ้าของอยู่อย่างสบาย พวกนี้บางทีเนี่ยจำนำพาสปอร์ตไปเรียบร้อยแล้ว จำนำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วที่มานั่งหน้าร้านเนี่ย เจ้าของร้านตัดผมจริงป่ะยังไม่รู้เลย เก็ตไหมเธอ เก็ตไหมเธอ อ่ะฉันนั่งอยู่ที่เนี่ย อเมซอน อ่ะฉันเป็นเจ้าของอเมซอน เนี่ยเปิดร้านอเมซอน คนที่อยู่ปอยเปตทุกคนน่ะ ไม่ได้แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ทำอย่างอื่นก็มี เปิด เปิดนี่ไง เปิดร้านกาแฟ นั่งอยู่หน้าร้านไหนบอกก็ได้ว่าทำงานร้านอะไร คนที่อยู่ปอยเปตเนี่ย แล้วทำคลิปแบบเนี้ย คนไทยเนี่ย แล้วมาแซะคนไทยด้วยกันเนี่ย เธอคิดดีว่ามันมีสมองไหม อย่าไปเชื่อ เชื่อไม่ได้ ในปอยเปตไม่มีคนดี ท่านหญิงปอยเปตเขาบอกนะคะว่า ในปอยเปตมันไม่มีคนดี บางคนมาถึงนะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ย เป็น เอ่อ นักพนันชาวเขมร เปิดร้านสตูดิโอใหญ่โตแล้วต่อมาตัวเองก็หมดตัวเพราะมาเล่นการพนัน บางทีพวกนี้มันโกหกหลอกลวง ขอตังค์คนนู้นขอตังค์คนนี้ เหมือนกันไอ้ที่มานั่งเนี่ยเราบอกตัวเองอ่ะไม่ใช่สแกมเมอร์ เปิดร้านตัดผม เปิดร้านตัดผม เธอดูดิ ตรงหน้าร้านตัดผมเนี่ย มันมีสัญลักษณ์ของคนไทยหรือของอะไรหรือเปล่า ส่วนมากร้านตัดผมในปอยเปต คนที่ตัดผม สระผมให้เราเป็นเขมร ยกเว้นคนไทยสมัยก่อน ฉันก็ชอบไปสระผมที่โกลเด้น ชั้นสองจะเป็นคนอลันมาเปิดร้าน ก็สระผมดัดผมไดผมอะไรแบบเนี้ย จะเป็นคนอลันสมัยก่อนเนี่ย แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ว่าปอยเปตมันขยายเมืองแล้วมีแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะๆ เจ้าของร้านส่วนมากตอนนี้เป็นคนจีนซะเยอะ หรือไฮโซเขมรก็บอกไง ไฮโซเขมรที่มันรวยๆอ่ะ ส่วนคนไทยกระจอกกระจอกอะนะที่ไปนั่งหน้าร้านแล้วบอกตัวเองอ่ะเป็นเจ้าของร้านตัดผม แล้วอีกคนก็มาปากแจ๋วสักทั้งตัวเนี่ย ไม่เป็นผีพนัน ก็เป็น ก็เป็นแบบออกแนวแบบทำเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือทำอะไรเทาๆดำๆในปอยเปตนั่นแหละ ไม่งั้นไม่กล้าโชว์หน้าโชว์ตาขนาดนี้หรอก ใครจะอยู่เธอ ใครจะอยู่ แล้วฉันถามเธอจริงๆ ต่อให้ตำรวจเขมรเนี่ยมีการจับตัวเป็นตัวประกันจริงๆ หรือว่ารีดไถเงินจริง มันกล้าพูดไหม มันก็ไม่กล้าพูด ไอ้พวกนี้มันกลัวตำรวจจะตาย มันกลับเมืองไทยไม่ได้หรอก มันถึงได้มาอัดคลิปปากแจ๋วอะ เธอไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนไทยในปอยเปตมันจะสบายดี มันไม่สบายหรอก ถ้ามันไม่มีเงินมันคือไม่สบาย หรือที่มันมาอัดคลิปคือมันเป็นลูกน้องจีน เออ ลูกน้องบอสจีนน่ะ อืม อย่าไปเชื่อ ในปอยเปตไม่มีอะไรเชื่อได้เลย